สวัสดีครับ พวกผมเป็นตัวแทนโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์ มีชื่อโครงงานว่าเตาปฏิกรณ์ครับ โดยมีสมาชิกดังนี้ หนึ่ง นายสุกิจนุตโตครับ
สวัสดีครับ
สอง นายอัครพลสายแววครับ และผมนายสายชล ยอยโพธิ์สัยครับ
ที่มาและความสำคัญ เราต้องการอนุรักษ์ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมโดยใช้น้ำมันเก่าที่เป็นน้ำมันที่ใช้แล้วกลับมาใช้ให้เป็นประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องจากยานพาหนะ น้ำมันที่ได้จากการทำอาหาร และวัสดุเหลือใช้ที่อาจนำมาซึ่งขยะอิเล็กทรอนิกส์ ทางคณะผู้จัดทำจึงทำการประดิษฐ์เป็นเตาปฏิกรณ์เพื่อลดการใช้น้ำมันเก่าให้มีความเหมาะสมมากยิ่งขึ้น เพื่อนำวัสดุเหลือใช้มาสร้างให้เกิดประโยชน์แทนที่จะทิ้งไปจนกลายเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์ และสามารถนำเตาปฏิกรณ์มาประกอบอาหารได้ทั้งการปิ้ง ย่าง ทอด สารพัดที่คุณอยากประกอบอาหาร วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อประดิษฐ์เตาปฏิกรณ์ที่สามารถใช้งานได้จริง สอง เพื่อเปรียบเทียบระหว่างเตาปฏิกรณ์ปิ้งย่างและทอดกับเตาที่ใช้งานทั่วไป สาม เพื่อพัฒนาเตาให้มีประสิทธิภาพให้สูงกว่าโดยใช้เตาทั่วไป
ปัญหา เตาปฏิกรณ์สำหรับปิ้งย่างและทอดที่ประดิษฐ์ขึ้นมาจะให้ความร้อนใกล้เคียงกับเตาทั่วไปหรือไม่ สมมติฐาน ถ้าเตาปฏิกรณ์ที่ประดิษฐ์สามารถใช้งานได้ ดังนั้นจะให้ความร้อนใกล้เคียงกับเตาทั่วไปหรือไม่ นิยามเชิงปฏิบัติการ เตาปฏิกรณ์หมายถึง เตาที่ใช้ในการปิ้งย่างทอดประดิษฐ์จากอิฐแดงและปูน โดยใช้ถ่านไม้และน้ำมันเก่าเป็นเชื้อเพลิง ตัวแปรที่เกี่ยวข้อง ตัวแปรต้นคือ เตาปฏิกรณ์ปิ้งย่างและเตาปฏิกรณ์ทอด ตัวแปรควบคุมคือ ชนิดและปริมาณของถ่านที่ใช้ในแต่ละครั้ง ปริมาณน้ำมันเก่าที่ใช้เตาปฏิกรณ์ทอด ปริมาณน้ำที่ใช้ในการต้มแต่ละครั้ง ภาชนะที่ใช้ต้ม และเวลาในการต้ม ตัวแปรตาม อุณหภูมิสูงขึ้นขณะใช้งาน ขั้นตอนการดำเนินงาน หนึ่ง ผสมปูนใช้น้ำสามส่วนหนึ่งของปูนทราย สอง นำลวดขึ้นโครงของเตาเป็นรูปสี่เหลี่ยมและรูปวงกลม สาม วางอิฐตามลวดที่ได้ขึ้นโครงไว้สองเตา สี่ ก่ออิฐด้วยการใช้ปูนเชื่อมอิฐต่อๆกันตามโครงที่ขึ้นไว้ ห้า ฉาบปูนซ้ำให้เรียบทั่วเตา แล้วนำกาน้ำร้อนมาวางในเตาปฏิกรณ์แบบทอด หก เจาะรูแล้วนำท่อ พี วี ซี ขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้ว ที่ต่อกับพัดลมแอร์และกระปุกน้ำมัน เจ็ด นำพัดลมแอร์มาต่อกับท่อ พี วี ซี และนำกระปุกน้ำมันมาต่อกับท่อ พี วี ซี แปด นำแบตรถมาต่อกับพัดลมแอร์ เก้า ปรับแต่งเตาให้อยู่ในรูปทรงที่จัดไว้ให้สวยงาม
ในขั้นตอนการหาประสิทธิภาพ หนึ่ง นำเตาปิ้งย่างพร้อมที่จะทดลองโดยนำถ่านเชื้อเพลิงปริมาณ ห้าร้อย กรัม ใช้น้ำในการต้ม ห้าร้อย มิลลิลิตร วัดอุณหภูมิเริ่มต้นแล้วบันทึกผล หลังจากนั้นปิดเชื้อเพลิงต้มน้ำจนเดือดแล้ววัดอุณหภูมิที่ขณะที่น้ำเดือดบันทึกอีกครั้ง ทำสามครั้งและหาค่าเฉลี่ยและนำข้อมูล มาคำนวณหาพลังงานความร้อนที่น้ำเดือด สอง เปลี่ยนจากเตาปิ้งย่างเป็นเตาต้มทอดแล้วทำซ้ำกับวิธีเดิม สาม เปลี่ยนจากเตาต้มทอดเป็นเตาอั้งโล่แล้วทำวิธีเดิม สี่ เปรียบเทียบพลังงานความร้อนที่น้ำได้ร้อนจากเตาทั้งสามประเภทว่าประเภทใดมีประสิทธิภาพมากที่สุด ตารางผลการทดลอง ตารางที่หนึ่งเปรียบเทียบอุณหภูมิขณะที่น้ำเดือดปรากฏว่าอุณหภูมิของเตาปฏิกรณ์ต้มทอดมีองศามากที่สุด เฉลี่ยแล้วมีองศามากที่สุดคือ หนึ่งร้อยจุดสาม รองลงมาคือเตาปฏิกรณ์ปิ้งย่างมีอุณหภูมิเฉลี่ยแล้วคือ เก้าสิบสอง ส่วนเตาอั้งโล่มีอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดสิบสาม ตารางที่สองเปรียบเทียบเวลาในการต้ม เตาปฏิกรณ์ต้มทอดเฉลี่ยแล้วต้มน้ำให้เดือดภายใน ห้า นาที เตาปฏิกรณ์ปิ้งย่างเฉลี่ยแล้วต้ม ต้มน้ำให้เดือดภายใน สิบ นาที เตาปฏิกรณ์เตาอั้งโล่ เตาอั้งโล่เฉลี่ยแล้ว ใช้เวลาในการต้มน้ำ สิบห้า นาที ตารางที่สามเปรียบเทียบพลังงานความร้อนของเตาทั้งสองประเภท หาได้จากสูตร Q เท่ากับ เอ็ม ซี เดลต้า T โดยเตาปฏิกรณ์ต้มทอด มีพลังงานความร้อนมากที่สุดเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดหกเจ็ด รองลงมาคือเตาปฏิกรณ์ปิ้งย่างคือเฉลี่ยแล้วคือ สามสิบสามจุดห้า เตาปฏิกรณ์อั้งโล่เฉลี่ยแล้วคือ ยี่สิบแปดจุดแปดสาม สรุปผลการดำเนินงาน จากผลการทดลองวัดอุณหภูมิของเตาปฏิกรณ์ ผลวิเคราะห์ข้อมูลด้านประสิทธิภาพพลังงานความร้อน พบว่า พลังงานความร้อนของเตาปฏิกรณ์มีมากกว่าเตาอั้งโล่ และทำเวลาในการต้มน้ำได้เร็วกว่า และสามารถกำจัดน้ำมันเก่าได้ดีกว่าการเทลงพื้นดิน และการเท การทำลายน้ำมันเก่าที่ผิดวิธี ดังนั้น เตาปฏิกรณ์สามารถดึงประสิทธิภาพจากน้ำมันเก่าได้ดีกว่าการทำลาย และ สามารถให้พลังงานความร้อนได้มากกว่าเตาอั้งโล่ ประโยชน์ที่ได้รับจากโครงงาน หนึ่ง มีเตาที่สามารถปิ้งย่างต้มทอดได้ สอง สามารถประกอบอาหารได้ตามต้องการ สาม ได้วางแผนการประดิษฐ์ทดลองด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์อย่างมีประสิทธิภาพ